สายลายเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว จะออกรูไหนก็ได้นะครับ สองรูนี้ต่อถึงกัน ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสวิตช์ทางเดียวหนึ่งตัว ควบคุมหลอดไฟหนึ่งหลอด หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ บล็อก สองคูณสี่ สวิตช์ทางเดียว และหลอดไฟนะครับ สายลายและสายนิวตันมาจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าบล็อกขนาด สองคูณสี่ สายลาย สายสีน้ำตาล สายที่มีไฟ สายนิวตัน สายสีฟ้า สายที่ไม่มีไฟนะครับ สายลายและสายนิวตันเดินมาจากหลอดไฟนะครับ ก็จะมาเข้าบล็อกขนาด สองคูณสี่ ของสวิตช์ทางเดียว จุดนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของสวิตช์ทางเดียว เราจะเอาสายลายมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ จะเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียว หรือเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวก็ได้นะครับ เราจะไม่เอาสายนิวตัน สายสีฟ้า สายที่ไม่มีไฟมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายมาจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวนะครับ จะเข้ารูไหนก็ได้นะครับ สองรูนี้ต่อถึงกัน สายลายเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว จะออกรูไหนก็ได้นะครับ สองรูนี้ต่อถึงกัน ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ส่วนสายนิวตันนะครับ เราจะใช้ข้อต่อสายนะครับ สายนิวตันออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาจ้ำรวมกับสายนิวตันที่มาจากหลอดไฟนะครับ สายนิวตันจุดนี้นะครับจะต่อถึงกัน สายลายจะมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker เปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะสว่าง ปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะดับนะครับ เปิดสวิตช์ หลอดไฟก็จะสว่าง ปิดสวิตช์ หลอดไฟก็จะดับนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ